วันนี้นะคะเฟิร์นมีสัมภาษณ์กับรายการทีวีที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เกี่ยวกับความชอบของเฟิร์นเกี่ยวกับเพลง City Pop นะคะผลงานต่างๆนะคะตื่นเต้นมากๆเลย จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแบบเพลงแรกที่ทำให้เฟิร์นแบบเข้าสู่วงการเพลง City Pop เลยนะคะ ใส่โบก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะร่างใบเฟิร์นจัง เย่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องใบเฟิร์นจัง Channel ก็วันนี้นะคะเฟิร์นก็มีสัมภาษณ์จากรายการทีวีที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ชื่อรายการว่า Sunday Colorful นั่นเองทางช่อง TOKYO MX นะคะนี้ทุกคนก็จะได้เห็นเฟิร์นนะคะ ใส่ชุดเพลงในซิงเกิล Daydream Lady ของเฟิร์นนะคะ เพื่อเป็นการโปรโมทในครั้งนี้ด้วยนะคะ เย้ ค่ะแล้วหัวข้อที่เฟิร์นมาสัมภาษณ์กับรายการทีวีญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลง City Pop นั่นเองนะคะ ก็เป็นเพลง City Pop แล้วก็ผลงานต่างๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเฟิร์นก็เตรียมเพลง City Pop ที่เฟิร์นชอบที่สุดนะคะ นั่นก็คือ แทนแทนเพลง Last of Time นะคะ ก็เป็นเพลงแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เฟิร์นแบบก้าวเข้ามาสู่แบบวงการเพลง City Pop นะคะ ก็เป็นเพลงที่เฟิร์นฟังตั้งแต่แบบช่วงมัธยมเลย ก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นเพลงที่ชอบมากๆเลยค่ะ ซึ่งพิธีกรกับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ก็จะมีคุณมิกะแอนซังนะคะ มีคุณโทโมกิยาระซัง มีคุณมัตสึมุระซังนะคะ แล้วก็มีฟูซังนะคะ ก็จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเฟิร์นชื่นชอบผลงานของทุกคนมากๆเลย ก็แอบติดตามผลงานอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เข้าไปสัมภาษณ์ส่งไปที่สตูดิโอนะคะ ก็วันนี้ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีพี่เมย์นะคะ พี่เมย์แห่งสยามดอนนะคะ มาช่วยเฟิร์นในการแบบแปลภาษาสื่อสารกับทีมงานรายการที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เย้ ก็รายการ Sunday Colorful นะคะ ก็ฉายทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ เก้าโมงของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในขณะที่เฟิร์นอัดครั้งนี้นะคะ ก็ตอนนี้คลิปน่าจะ on air ทางทีวีที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ เย้
は世界が注目する日本のシティポップの魅力に迫る。カラフルメンバーお気に入りの一曲もご紹介。では実際海外の方はシティポップにどんな印象を持っているのか。シティポップ好きのこちらの皆さんにその魅力を語っていただきました。
まずはタイ出身のバイファーンさん。
タイではさんねんほど前からシティポップが流行っていて、多くのミュージシャンがオリジナルのシティポップを発表しているんです。シティポップは数ある音楽の中でもとても個性的で、ジャケットのデザインがおしゃれなのも気に入っているポイントです。
日本のシティポップが世界で親しまれているということがよくわかりました。世界中で人気を集める日本発のシティポップ。あなたもお気に入りの一曲を見つけてみては？
はい、ということで今若い人にも響い
จบไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณรายการ Sunday Colorful มากๆเลยนะคะ ที่ ติดต่อมาสัมภาษณ์นะคะ ก็ความรู้สึกก็รู้สึกประทับใจดีใจรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องราวเพลงของ City Pop นะคะ ได้เป็นตัวแทนศิลปินเพลงแนว City Pop ของไทยไปพูด เอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับเพลง City Pop นะคะ ก็ความชอบของเฟิร์นด้วย แล้วก็ผลงานต่างๆด้วยนะคะ ก็ ดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เย้ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง Baifern Chan Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และติดตามคลิปต่อไปกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ